เฮ้ยไปไอ้ตันโคเวอร์เอ็มได้บ่ตัน
ในบ้านบ่
อยู่ในบ้านยังเก็บได้
ได้ได้อยู่ไส
เยี่ยมยามมันอยู่ข้างหน้านะ มาเฮาอยู่แถวๆนี้บ่
แม่น
เฮ้ยไอ้ตันอยู่นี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 ่ในโตเอเพชยิงดู
ๆใช่ บ่เห็นวะ
นี่ เสียขาว สวย
ตายวะ
ปืนเอ็มมันนั่นปืนเอ็มมันลอยเลย เอ็มเผาเฮ้ยรูดศพแล้วเผาเลยป่ะ
นู่นเราเผาเลยก็ได้
นี่ใส่วะ
เฮ้ยมันยิงมาแต่ไสนะ เอาเอา เอ็มเอ็ม
เผาเลยแล้วกัน
เผาเลยเผาเลย ไอ้บ่เห็นตัวมันวะ อยู่ในป่าในป่า
เอ็มกำลังเก็บบอร์ดอยู่
ตายตาย เก็บบอดเอ็มบ่ เบิ่งเบิ่งให้นะ เบิ่งให้นะเอ็ม
ไปแลนไอ้ตันแลนเลย เฮ้ยมันถึก สองโตสองโตไอ้ตัน
มันตายบ่ไอ้ขามันเบ็ดเราได้ตีนั่นนะ
ตาย อันนี้ตีตีบอร์ด ถึกระเบิดเอ็ม
ตีบอลบ่เบิ่งเบิ่งให้หน่อยเด้อ
ตายหนึ่งเหลือสองเหลือสอง
ชุบชุบชุบ
เอ้าเดี๋ยวไอ้ตันมีสามถอยถอยก่อน ไปไปเฮาเฮาได้บอร์ดแล้วไปออกออก ออกเลย
เอาเลยเหรอ
ออกเลย
ตายเหรอ
ออกเลยออกบนเลยออกบนเลยเฮา ไปไกลบ่ออกไกลๆ
บ่มาเก็บบ่
เฮาได้ขาบ่เลยไอ้นั่น ไปเลยเฮา บ่อยู่แล้ว
มันบ่ตามมาวะ
สามมันแล้วเฮาคุมแล้ว บอสเฮาก็บ่ได้เป็นคนขา เออยังบ่ตายนะ ไอ้ตันยิงไปสองแม่นบ่
เออ
เออเยี่ยมตายน้ำบักจับเยี่ยมไปหนึ่ง แต่เยี่ยมเห็นสาม ข้างนอกสอง ตายน้ำบักจับ
ปืนมันโคตรดีด เรียบร้อย <coughs> เก็บบอลแล้วนี้
เซเตียมแลนจดจัด
อืมครั้งแรกที่แบบ
เอ้าสี่คนเลยวะ นี่วันสาม
เอ้า ตายไปตอนไหนวะ
ถึกน้ำบักจับ
เอ็มขาไปยักตัว
ถึกน้ำบักจับเยี่ยมบักหนึ่งเด้โมเมนตายโมเมนมันถึกอีกบ่
เชี่ย
น้ำบักจับอันนั้นนะไอ้ดันเดี๋ยวอันใดวะ
มักโยนนะ
เออบักอันใหญ่ๆอะนะ แม่งโยนเทียบขึ้นบักหลาย <laughs> แล้วมันบ่ได้ยินเสียงผมเลยตอนโยน
มันออกบ่ได้เด้บ่
เอออาจจะแม่นแล้วมันตาย ชุบแล้วออกบ่ได้ตาย ในนั้น <laughs> แต่ว่าไอ้ตันระวังมันโดดมายัดเด้ นัดเดียวไอ้ตันกลับมากลับมา
ไอ้ยิงถึงนัดหนึ่งไหม
นี่มันยิงถือแต่แม่งบ่ตาย
เอ้าคือบ่ตายวะ เอ้าลูกซองอ้ายมันบ่แรงปานนั้นบ่ เดเดี๋ยวกลับไปเลย ไอ้มีแฟลชไอ้มีแฟลช หะอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวเข้าเด้อ มีแฟลชมีแฟลช
มันรู้ได้ว่าเฮาอยู่ไหน เฮาต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าทางใดได้วะ
มันจะยัดไอ้ตันเหรอบางอย่างเนี่ย
เออไอ้ไอ้สิแฟลชกันเด้อแล้วค่อยเข้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างนอก เอาไอ้เอ้า
แต่เจ้ามันขิงค่อยตอนนั้นหาเจ้าใส่น้ำตาลนำบ่
ใส่หยัง
เจ้าใส่น้ำตาลวะตอนนั้นนะมันหวานเด้
โชคดีไอ้ตัน
เออ
ใส่น้ำตาลว่า
โอ้ สองตัว
ว่าแล้วใส่น้ำตาล
ใส่เฮ็ดหยัง
โชคดีไอ้ตัน
เออ
ใส่น้ำตาลว่า
โอ้สองตัว สองตัว
ว่าแล้วใส่น้ำตาล
ใส่เฮ็ดหยัง
เจ้าใส่น้ำตาลนะค่อยเอาตอนนั้นต้นมันขิงกันเลย
ใส่นิดเดียว ตายเลยใส่น้ำตาล
ฮะ
ไม่อย่างเธอเวลาแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้า
เอ็มหัว
ประเทศใส่น้ำตาลตอนนั้นอันนี้ใส่เด้ก็ยังว่าหวาน
มันบ่เห็นเอ็มอะ มันสิมาชุบมันสิมาชุบ
ฮะ
โอ้โหบ่ตายวะ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูได้ทีมได้มั้นี่ โอ้ลูกซอง
โอ้
โอ้
เปิดโคตรโหลต้องยิงใส่หัววะ บอสไปไสแล้ววะ
ระยะบ่แม่นระยะยี่สิบเมตรเด้นั่น
แม่งบอสแม่งออกละไอ้เหี้ย
กลิ่นมันขิงคือกลิ่นสบู่นะ
เอ็มจัดการมันด้วยเอ็ม เชียละ
กูแล้วท้อลูกซองอ่ะมันควรตายสองอยู่ได้ไอ้นั่นว่า
เออ ปืนลูกซองอิหยังวะเท่าใด damage เท่าใดนะ
ดาเมจสองร้อยพุ่น กดเบิ่งได้
คือกาได้ยิงเอาหัวเนาะแบบ เล็งเล็งแถวเขาหัวมันน่ะ
บ่ออกมาอะ
เอาเอาลูกซองเล็งแถวหัว เฮ้ยบ่ตายวะเฮ้ยตายตายตาย
ตายตายตาย
มันสิเล่นแฟลชบ่ มันสิชุบมันสิชุบ
โอ้
ห้านาทีเด้
จนเครียดเนาะลูกซองยิงบ่ตาย
เอ็มเอ็ม
แม่งเอ้ยลูกซองโหลแม่ง เอ้ยมันได้จังซี่
เฮ้ย ตายแน่ ชุบชุบชุบเอ้ยอันอิหยังก็ฮิวฮิว
บ่ไหวไหม
ฮิวเลยฮิวเลย โอ้โหแม่งจนเบิดทุกอย่าง
ยาก็เบิด
มันสิหนีแล้วตอนนะเพราะว่ามันเหลือห้านาที
เธออ้าปากให้เขาเบิ่งตีนไก่เจ้าแดงบ่ แดงเนาะ
หึ เป็นหยัง
อ่ะตีนไก่เขาบักแดงๆเนาะ
เออมันก็ต้องเป็นดอก
มันไปคอพี่ด้านเหรอ
ฮะ
เจ็บคอ
แต่เบิ่งเบิ่งไหมดูส่องไหม เจ็บคอแบบเลยวะ ดูดิ มันต้องไปแลบดิอย่างนั้น
ฮะ
มึงดูลองให้ดู
<laughs> เหี้ยเลย เออแต่มันก็เหลือง
อ๋อ ชิบหายละ ใส่มันด้วยเลย ดีดิเอ็มขวา เป๊ะ
ฮะ
โอ้โห
ฮะ ไอ้ท่าน
บ่เคยตายเอือ อยู่ซ้ายอยู่ซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวหลัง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 ละตอนนี้
บอมันแล่นลงข้างล่าง
เรียนเรียนไป วันเกิดเธอเขากินบ่กินเด้อ
ซอยกันเนาะ
เกิดเธอเขาก็นั่งเบิ่งอยู่หั่นล่ะ
เอ็มบ่มียาเลยปะ
ลูกซองเหี้ยงวะ
เศร้าขอบคุณ
เอ็มเอ็มมามาเอาพันยาไปปะ มันพันได้ปะพันให้หมู่ได้ปะ
เอาจังซี่ เยี่ยมจีวางแถบใส่มัน ให้มันชุบไปเลย
มันพันให้หมู่ได้ปะนี่เอ็ม
พันใดพันใด
กดยังไงพันยังไง
กดดูได้ปะ
เฮ้ยฟังยัง
เฮ้ยเสียงอยู่ข้างล่างข้างหน้าไหม เอาไว้ไงล่ะสองนาที
เอาเอามันเลย
นี่มันเผาบักห่านะ เฮ้ยไอ้ท่านข้างหน้าเยี่ยม หนึ่งสองสาม ได้ปะ
มันบ่ตายวะ
ฮิวกัน ดึกระเบิดไอ้ท่านมีระเบิดวะท่าน ดึกระเบิดแล้วชูเปี่ยมได้ แล้วห้องฝ่าออกเลยมันอยู่บ่ทันนะ ออกเลย
เอาเลยเอาเลย
เอ้า เมาข้าง
อิหยัง
เมาข้าง
เอาเร็วๆดีๆ
เยี่ยมหันหน้าบ่ได้
เผาออกเผาออกเฮา
เผาได้บ่นี่ไอ้ท่าน
แล่นถอยแล่นเผาเผาแล้วเผาแล้ว มีจักศพอ่ะ
โอ้ยยังต้องแล่นถอยหลังว่ะ
เอ้า
ไอ้ดัน
มาดู
ไอ้ดันไปเลยได้ปะ เฮียเมาข้างนะ ออกบ่ได้เด้นี่ พยไปย่างถอยหลังได้วะ คลิกก็บ่ได้ โอ้เกมดี
เอ้า กดกดอันแท็บกลับกลับดู <laughs>
เฮ้ยเอาได้แล้วได้แล้ว
มามาเล่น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 
กดแท็บ ท่านวะ
ทัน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  อ่ายังเหลือคนหน่อย
เฮ้ยบ่ทันละไอ้ดัน
เพื่อน้ำกิน
จังที่นะ
สามสิบวิ มันต้องออกขึ้นเรือกันสามสิบวิ
อ้าวเหรอ มันมันเป็นหยังบ่เนี่ย
แล้วมัน แล้วมันจะเป็นยังไงวะ
มันเทรนหยังไง
เฮียบ่รู้
เคยเคยถามแล้วบ่
บ่บ่บ่เคยจักเทื่อ
เลือดลดเทื่อละหน่อยได้บ่
แม่นบ่
เออน่าจะแม่น ใส่ของไว้ให้เบิดซะซั่นเนาะ
เฮียบ่มียาละไอ้นั่นมีบ่
อืม
เอา
เอ้อ
หลุด
ฮะ
อ๋อมันจะเป็นจั่งซี้
ตัวเราหายบ่ซั่น
บ่หายบ่หาย
เอ้า เราน่าจะสู้มันเลยเนาะบ่รู้เลยนี่
บ้าอยู่ เพิ่งรู้นี่ล่ะ
แม่งบ่ได้เก่ง ลูกซองเหี้ยมโหลซื่อไอ้นั่นว่าบ่
อ้ายยิงมันคือบ่ตายวะมันคืออันนั้นแท้ เอ้าโตเสีย
ตัวเสียวะ
<chuckles>
บ่ได้อะ
ของอ้ายคือบ่มีอะ
อ๋อตัวเสียเออแม่นๆ เออตัวเสียดีแล้วล่ะ
ไอ้เหี้ย
มันมันก็โตเสียมันก็โตเสีย
ส่ำตาย <chuckles> น่าจะยิงมาเอามันเนาะห่ามัน
ปืนเราบ่อันนั้นบ่ปืนเราบ่แพงไงนั่น
บ่ทันเลย โอ้ยเซาแล้วลูกซองอันนี้กูบ่เล่นแล้ว ร้อยเดียวเนาะลูกซองอ้ายอะ
ลูกซองอย่าแม่งคัก
อันใดว่าของเอ็มวะ
สามสิบสี่บาทเนี่ย ตะกี้ตะกี้มันคือยิงตายอยู่
อ้าว สสิบห้าเมตร มันต้องยิงเข้าหัวหรือเปล่า สามสิบสี่
เอาไว้ตันบ่เห็นบ่
อ้ายร้อยเดียวยังบ่อันนั้นอยู่
ยิงเอายิงเอาอยู่แม่งบ่ตาย
<chuckles> ไอ้เหี้ยลูกซองมันโคตรกาก รู้ศพแล้วครับ
มันลูกซองแม่นบ่วะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้ดัน อยู่เทิงหัวอยู่ไหม
โอ้โหถือ บ่แม่นบ่แม่นลูกซองปืนอันนี้เลยบักปืนใหม่นะ
คนละตีอะเนาะ
แม่นๆๆ <coughs> ปืนใหม่ปืนใหม่ สโคปได้พร้อม อยู่ใกล้ศพอ้ายอะ มีเอ้ยว่าเสียท่ามันเลย เด้บักอันนี้ล่ะยิงอ้ายเอามันดูยิงหัวมัน
บ่ได้วะให้มันยิงกันก่อน บ่ซั้นเราจะเสียเปรียบ บักห่าลูกซองพร้อมเหี้ยมาขวนฟันบ่ได้ ใจเย็นใจเย็นไอ้นั่น
ชุบชุบได้ชุบได้ให้มันเผลอแล้วเราชุบเลยเดี๋ยวๆมันย่างเข้ามาย่างเข้ามาหากันของที่มันโยนเลยเอ็มมันมาเอ็มถอยก่อน
เดี๋ยวอยู่อยู่มุมนี้อยู่มุมนี้ให้มันยัดกัน
ให้มันให้มันย่างกัน แม่นๆๆ
โอ้บ่มีระเบิดตูมเลย
ให้มันให้มันให้มันไปก่อนให้มันไปก่อนชุบอ้ายได้ก็ชุบเลย
ไอ้ดันเนียนวะเนียนวะไอ้ดัน
เอ็มมันยิงอ้ายวะสวย
เป็นได้ไอ้ดันเนียนจัด
ฆ่ามันบัดนี้เฮ้ยมันเห็นอ้าย
หลบก่อนหลบก่อน
มันฆ่ากันตายแล้วเดะ
อยู่ไสวะ
อยู่นั่นอยู่นั่นล่าง
เออ
อยู่ไสอะ
บ่แม่นละบ่แม่นหม้องไอ้ตันว่าละ
อ้าว
วัดวะเฮ้ย no scope
No scope เลยครับ
โอ้ยแต่นั่นข่าวบ่กองอยู่นั่นว่าน่ะเด้
อ้าวอ้ายเห็นเด้อตอนมันยิงอ้ายอะ <chuckles> ห่ามึงเอ๊ยแบบห่านี่มันเก็บเบิดได้จั่งใดแม่งทางใดเดี๋ยววะ
เฮ้ยมันขึ้นเทิงไงดันหนีไปแล้ว
ทางใด
กดแมปเบิ่งตัว
โอ้โฮแม่งออกไอ้เหี้ยกระจอกเกิน
ไปบักเร็วเลย
พู้นน่ะพู้นน่ะมันนับบีแล้วมั้งน่ะรถไฟเหาะ
เอ้าบ่แม่นไอ้นั่นมันยังบ่ออก
มันบอกแม่นบ่มันคือมีเสียงฮ้องวะ
บ่แม่นมีตีอื่นบ่
<coughs>
ระวังทางนำไอ้นั่นล่ะ
เฮ้ยผู้ใดจุดอันนี้วะ
มันแยกกันบ่เฮ้ยออกแล้วไอ้นั่นเร็วเร็วเร็ว เข้าไปในรถให้ท่าน
บ่เจอแหม
เยี่ยมเข้ามาแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เอ็มหน้าเอ็ม
เอาเลยท่าน ได้ปะ
ตายสองตายสอง
ใส่สองเลยมา สวย
เอ็มขาแม่นบ่
มันเนี่ยจะยิงบักหนึ่งยิงบักห้าอีกก่อนยิงไงยิงไง
เอาเก็บเลย สิมาออกได้จั่งใด
เยี่ยมเฝ้าแลนเข่าไปบ่ให้มันออก
เดี๋ยวมาเก็บนะ
เบิ่งดูเบิ่งดู มีคนวะ เอาไอ้ตันยังอยู่ต่ออีกวะออกได้ปะ
เออมีแต่เรา ไปไปไปก่อนปะ
ออกเลยออกเลย
ออกเลยบ่
เออ มาหลุดของไหม
มันอยู่ ทันอยู่บ่
เออไอ้ตันว่าทันแล้วเนี่ยได้ศพเดียว
ได้อยู่มั้งเนี่ยนับอยู่ เอ้าบ่ได้
<laughs> มันยิ่งเอี่ยมก่อนนัดหนึ่งนะจะตายละ แล้วก็แลกมัดกันเซ่
เห็นแต่โยนนั่นอิหยังเกาะ ดับดับไฟเด้ เอ้าบอสอยู่พู้นบอสอยู่หม้องมันยิงพู้นน่ะ
โอ้ เออหมองมันยิ่งกันโป่งปังโป่งปัง
เฮ้ย ข้างหน้าเราบ่วะ อ้ายได้ยินเสียง เอ็มเอ็มหน้าหน้าอ้ายเอ็ม
เอาเลยป่ะล่ะโอ้ยตันเอาเลย
แม่นแม่นแม่นหน้าอ้าย
ต้องให้เอ็มรอนะ อ๋อเห็นละ
นี่นี่นี่ข้างกำแพง
ไอ้ตันมันยิงมันจะดึกระเบิด
<coughs>
ไอ้ตันนัดเดียว
อยู่ไสวะ
หลังหลัง
เอ้า อิหยังมันอยู่ไส
เป็นไง
มันคือรู้ว่าอยู่นี่วะ โอ้ยเหี้ยเลือดกูน้อยซื่อเด้อวะ เด้
เดี๋ยว
บักห่านี่ตัวนี้ หลายตีครับ
เออบ่บ่บ่มันเป็นจังซี่ เยี่ยมรู้ละ
หมามาเอ็ม
เป็นที่จีนเหรอ
เด้ นิ่งๆกับเมื่อกี้นี่เข้าหัวนี่เรียบร้อย ระวังมันชาร์จระวังมันชาร์จหน้าเอ็มซ้ายซ้าย
โอ้โห อ๋อมีแบบหนึ่งอยู่ทางขวา
มันสิแล่นชาร์จมันคิดว่าเอ็มอันนั้น เอาบ่เอา แฟดแฟดแฟดนี่แหละมันยิ่งติดไอ้ไอ้ตกเลือดนี่สิล่ะ อ้าว
It was at this moment that he knew. He fucked up.
แสบตาเอาบักเอาบักนั้นเทิงๆ
เอาอิหยังวะ
เบิร์ด เบิร์ด <laughs> ไอ้เหี้ย
โคตรโลก
ยืนนิ่งแล้ว
เอ้ามันก็ยืนนิ่งว่ะ
แฟดแฟดหรือเปล่าถึกสองคนบ่
ยิงมั่ว
แม่นบ่ เอามันคือแฟดโดนแท้
โอ้แฟดหาวิไอ้นั่นยังยังบอกยังเคยถืออยู่ว่ามัน
บ่ ไอ้เหี้ยเห็นแต่เห็นแต่หมุนไปหมุนมา
ว่ามันแพนด้าเว้ยแพนด้าในห้อง
เบิดแล้วบ่วะ
น่าจะเบิดแล้ว